หรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้ววันนี้ครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะมีข่าวนะคะแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนแบ่งกลุ่มนะกลุ่มละห้าคน นะคะมีข่าวให้นักเรียนนั้นมาศึกษานะคะ อ่าเสร็จแล้วมารับใบกิจกรรมไปเลยค่ะ กลุ่มละห้าคนนะคะหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ อ่าได้กลุ่มแล้วก็มารับใบไปเลยค่ะลูก กลุ่มละห้าคนอ่ะผู้ชายได้แล้วก็มารับไปเลยค่ะหนึ่ง กลุ่มละหนึ่งใบ กลุ่มเดียวกันไหมคะ เอ้ยเอาใบนี้ไปด้วยค่ะนักเรียน แตง อ่าผู้ชายผู้ชายได้กลุ่มหรือยังครับ อ่าผู้ชาย ใช่เอามารับเรื่องไปด้วยครับ หัวข้อข่าวที่นักเรียนต้องเอาไปอ่าน อ้าวนะคะข่าวคุณครูจะมีด้วยกันสองข่าวนะคะ อะไรเอ่ย ยังไม่ได้มัน ก็มันครบแล้วอะค่ะลูก อะ อ้าวลงมือทำกิจกรรมได้เลยนะคะ อ้าวใช้ความคิดนะคะใช้ความคิดไม่ใช้เสียงนะใช้ความคิด มีเวลาอยู่ประมาณสิบนาทีนะคะลองดูสิคะคุณครูให้นักเรียน มีข่าวอยู่สองข่าวนะคะข่าวเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงแล้วก็ข่าวถูกล่วงละเมิดทางเพศผู้ชายนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีข่าวให้นักเรียน ศึกษานะคะแล้วก็ตอบคำถามคุณครูมานะคะ เอาได้ข่าวหรือยังคะ เขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ เอาเป็นกรอบข้างล่างของเด็กก็ได้ อืม
เอาใบสมา เซ็นชื่อสมาชิกของกลุ่ม
หมดแล้วอะค่ะ นักเรียนเขียนชื่อกลุ่มนะคะตั้งชื่อกลุ่มหรือว่าจะเขียนยังไงก็ได้นะคะชื่อกลุ่มเสร็จแล้วสมาชิกในกลุ่มมีใครกันบ้างนะคะ ส่วนโรงเรียนปลายทางนะคะครูก็นะคะศึกษาจากในหนังสือก็ได้นะคะมีกิจกรรมดีๆในหนังสือนะคะในเรื่องของ นะคะในหนังสือ หน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะก็มีนะคะวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายนะคะไม่เหมาะสมในเรื่องของเพศนะคะ ในหน้าสี่สิบเจ็ดได้นะคะสามารถที่จะนำ หรือจะเป็นในหน้าที่สี่สิบเก้าก็ได้นะคะสามารถที่จะ ทำในหนังสือเรียนได้เลยค่ะ อ่ะให้อีกใบหนึ่ง กลุ่มไหนได้นำเสนอก่อนเอ่ย นั่นแหละค่ะรีบทำ นะสรุปใจความสำคัญนะคะของข่าวด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจากข่าวที่คุณครูให้ไปนะคะ ข่าวผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่เหมือนกันนะคะลูกจะไม่เหมือนกัน นะงานกลุ่มต้องช่วยกันคิดนะคะ สรุปย่อๆนะคะว่าใจความสำคัญของข่าวนั้นมีอะไรบ้างนะคะหรือว่าเกี่ยวกับอะไรข่าวนี้นะคะ เอ่อเอาให้กลุ่มเนยอีกอันหนึ่งดิลูก อีกใบหนึ่ง ให้กูเออนั่นแหละ ไอ้ถูกข่าวไหม เอาผิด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  เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันอันนี้ให้เนให้เนยให้เนย ก็มาเปลี่ยนกันค่ะนี่คงจ้ะ ไอ้เนยเราไม่รู้จักเหรอ เอาเหรอมีเนยไหนอีกอะ ก็ใช่ไงแต่ครูให้อีกอันยังไงเพราะว่ามันมีสองใบ มันไม่พอเออ จะได้ช่วยกันอ่านนะคะลูกใบมันเหลืออยู่ เอามีคนหนึ่งกลุ่มเอามาเลยค่ะลูก กลุ่มเดียวเท่านั้นมีเวลาอยู่หนึ่งกลุ่มเท่านั้นเอาเชิญเลยค่ะออกมาเลย อ่าไหนเรามาฟังกันดูนะคะเหตุการณ์นะคะของกลุ่มที่หนึ่งนะคะของน้องนุก กับน้องโกมล อ่าเชิญค่ะ คนอื่นฟังนะคะว่าเพื่อนเขาสรุปได้อย่างไรบ้าง ผู้ชายหันมาฟัง เชิญค่ะอย่าบังหน้าตัวเองลูก
ข่าวนี้คือข่าวเกี่ยวกับเด็กหญิงเอถูกพี่ชายสามคนข่มข่มขืน ใจความสำคัญของข่าวคือเด็กหญิงเอฉี่ปัสสาวะไม่ออกเพราะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ สาเหตุของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกพี่ชายสามคนบังคับข่มขืนตั้งแต่เก้าปี นักเรียนมีวิธีป้องกันตนเองจากเหตุการณ์ได้อย่างไร ควรไม่เดินคนเดียวตามลำพังหรือตอนกลางคืน นักเรียนได้รับประโยชน์อะไรจากข่าวนี้ มีความระมัดระวังมากขึ้น ไม่ควรเปิดประตูรับคนแปลกหน้า ควรบอกคุณควรบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าจะไปไหน
เอาโปรมากลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะนะเก่งมากนะคะสรุปนะคะสำคัญนะนี่ก็คือข่าวนะครูนักเรียนทำเกี่ยวกับข่าวถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้กับเด็กๆนะคะเด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะแล้วก็มีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรกันนะนั่นก็คือสรุปใจความได้นะส่วนสัปดาห์หน้านะเราจะเรียนรู้หัวข้อใหม่นั้นซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพบกันวันพฤหัสหน้าค่ะ